สวัสดีครับ ผมนายดำรงค์ชัย สมราช รหัส 521997017 สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มาสาธิตการแชร์ข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์ โดยใช้การเชื่อมต่อสายแลนแบบคอสนะครับ ครับ ต่อไปก็จะมาแนะนำการเซตค่าของ IP นะครับ เข้าที่ Open Network and Sharing Center นะครับ แล้วเข้าที่ Change Adapter Setting ครับ เลือก Local Area Connection ครับ เลือกที่ Property ต่อมาครับ เลือกที่ Internet Protocol เวอร์ชัน4 ทำการเซตค่า IP นะครับ เลือกที่ Use the following IP address ครับ IP นี้ให้ตั้งเป็น 192.168.1.2 ครับ Subnet Mask ให้เป็นค่าตามเดิมนะครับ Default Gateway ให้เป็น 192.8.1.1 ครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วกดโอเค โค้ดครับ ครับ ต่อมาเราจะทำการเซต IP เครื่องที่ 2 นะครับ เข้าที่ Open Network and Sharing Center นะครับ เข้าที่ Change Adapter Setting Local Area Connection นะครับ เลือกที่ Internet Protocol เวอร์ชัน4 หรือ IP เวอร์ชัน4 นะครับ เราจะไม่ตั้งเหมือนเดิมเหมือนเครื่องที่ 1 นะครับ จะตั้งที่ Use the following IP address จะไม่ซ้ำ IP เดิมนะครับ 192.168.1.1 นะครับ Subnet Mask ตามเดิมนะครับ Default Gateway ก็เป็น 192.168.1.1 นะครับ กดโอเคครับ โอเค ครับ ต่อไปจะปิงเพื่อทดสอบว่าคอมพิวเตอร์ทั้งสองเครื่องเชื่อมต่อกันหรือยังนะครับ ไปที่ Command Prompt นะครับ ให้คำสั่ง ipconfig นะครับ นี่ครับ นี่คือ IP เครื่องที่ 1 นะครับ จะปิงไปเครื่องที่ 2 เพื่อเชื่อมต่อกันได้ไหมครับ ใช้คำสั่ง ping 192.168.1.2 ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งสองเครื่องสามารถเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับ ครับ แล้วก็ต่อไปคือจะสร้างโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อแชร์ไฟล์กันนะครับ สร้างไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ครับ ก็ตั้งค่าการแชร์ไฟล์ครับ ที่ Sharing นะครับ เข้าที่แชร์ และเลือกที่ Everyone นะครับ และเลือก Add ตรงที่ Permission Level นี้เลือกเป็น Read and Write ครับ แล้วกดแชร์ กด Done ครับ แล้วก็ Close ครับ ครับต่อไปก็คือการคัดลอกไฟล์แก้ไขไฟล์ จากคอมพิวเตอร์เครื่องที่ 2 นะครับ ก็เข้าไปที่ Network นะครับ เข้า คอมพิวเตอร์เครื่องที่ 2 นะครับ โฟลเดอร์ที่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่ 2 แชร์นะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไขไฟล์ครับ ครับ มาทำการเซฟนะครับ แล้วลองก๊อปจาก ไฟล์เครื่องที่ 2 มาไว้เครื่องเราดูนะครับ โอเคครับ ลองเปิดดูนะครับ ครับ คือการ Copy และแก้ไขไฟล์นะครับ ต่อมาเราก็จะทำการลบข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เครื่องที่ 2 นะครับ ลบไฟล์นะครับ โอเคครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ครับผมครับ